ฉะนั้นการที่ได้รับฉันทานุมัติเป็นสิ่งสำคัญของการเป็นผู้นำของจีนนะครับไม่ได้ง่ายนะครับที่การจะเป็นผู้นำเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเป็นเผด็จการคุณถือปืนมาแล้วทุกคนต้องเชื่อคุณไม่ใช่ การที่เป็นผู้นำของจีนนี่คือคุณจะต้องมีผลงานที่คนเชื่อถือ และคุณถึงจะได้ดำเนินการนโยบายต่างๆ ต่อไป และได้เป็นผู้นำต่อไป อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับในการที่ว่าเราสามารถเลือกคนดีได้โดยระบบของจีนที่เขากำหนดไว้ เลือกตั้งโดยไม่ได้เลือกตั้ง เป็นประชาธิปไตยโดยไม่ได้เป็นประชาธิปไตย
Production by Sloth Me Studio Digital Life Studio.
สวัสดีครับ DBซัวเถาวันนี้เรามาคุยเดี่ยวนะครับ หลังจากได้คุยกับทีมลูกชายแล้วก็ได้คุยถึงเรื่องเมตาเวิร์สผมก็เลยอยากจะคุยในเรื่องของประเทศจีน โดยเฉพาะเจาะจงขึ้นมา วันนี้ก็เลยมาคุยสิ่งที่เรียกว่าจีนซับซ้อนซ่อนเงื่อนสีจิ้นผิง จริงๆแล้วในส่วนของผมในความรู้สึกของผมเนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ยได้ดำเนินนโยบายหลายๆอย่างที่เป็นนโยบายที่ดี แล้วก็ฟังแล้วก็ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับประชาชนชาวจีน ผมก็เลยจะอ้างอิงคำพูดของเขาคำหนึ่งที่เป็นคำคมนะฮะที่ผมได้ยินมา ภาษาจีนเรียกว่าเหวียนปี้ซิ่นสิงปี้กัวทำให้ผมเปรียบเทียบกับนักการเมืองไทยหรือผู้นำของไทยนะครับ มันแปลว่าอะไรคำนี้ ความรู้สึกมันลึกมากเลยนะครับว่าเหวียนแปลว่าคำพูด ปี้แปลว่าต้องทำสิ้นแปลว่าเชื่อถือคำพูดต้องเป็นคำที่น่าเชื่อถือพูดออกมาแล้วเป็นนายของตนนะครับ อันที่สองสิงปี้กัว การกระทำคือสิงนะครับ ปี้ต้องทำกัวคือผลสำเร็จทำแล้วต้องให้สำเร็จครับ พูดแล้วต้องให้มันเป็นความจริงทำแล้วต้องให้สำเร็จ อันนี้ผมว่ามันเป็นบุคลิกลักษณะของคนจีนอย่างหนึ่งนะครับ ลักษณะก็คือการเมืองที่เข้มข้น จริงจัง และยึดถือเป้าหมายเป็นหลัก ไม่ใช่มีแต่วาทกรรม ผมสังเกตนักการเมืองไทยเนี่ยพูดมา10 ข้อพรรคพลังประชารัฐเนี่ยชื่อเรียกยากมากเลยนะครับขอโทษที มี10 ข้อนะครับลองไปอ่านนโยบายเขาที่เขาหาเสียงไว้แล้วเขาเลยเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาทำข้อไหนได้บ้าง ผมอ่านแล้วผมยังเห็นเขาทำได้สักข้อเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าคำพูดไม่น่าเชื่อถือ ไม่ได้ทำด้วยซ้ำไป ไม่พยายามจะทำด้วยซ้ำไป อันนี้ผมรู้สึกเครียดแค้นมันอย่างยิ่งนะครับ ขอระบายนิดนึงว่า ถ้าคุณเป็นผู้นำเนี่ย ถ้าคุณพูดแล้วไม่มีใครเชื่อถือละ แล้วไม่ยอมทำด้วยนะเอาแต่เล่นการเมือง ผมดูข่าวทุกวันเนี่ยมีแต่การเมืองจะแย่งอำนาจกันอย่างเดียวนะไม่เห็นทำอะไรกันเลยนะ <laughs> ผมก็เลยสงสัยว่าคุณเข้าไปเป็นนักการเมืองเนี่ยคุณต้องการทำประโยชน์หรือว่าต้องการเล่นการเมืองเพื่อจะได้ตัวเองเป็นใหญ่ก็พอละ พอเป็นใหญ่ก็จบละ อันนี้คือสิ่งที่ผมแค้นมากก็เลยคิดมาเปรียบเทียบกับประเทศจีนนะครับสีจิ้นผิงทำอะไร สิ่งที่ผิงทำที่ นโยบายครับผมเลยไปอ่านนโยบายของสีจิ้นผิงนะครับหลังจากที่ได้อ่านแล้วก็รู้สึกอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับสิ่งแรกที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือหยวนดิจิตอลหยวนดิจิตอลมีข้อดียังไงมันไม่ได้มีข้อดีกับคนใช้เลยครับมันมีข้อดีต่อรัฐบาลหยวนดิจิตอลหนีภาษีไม่ได้ฟอกเงินไม่ได้สามารถดูรายการการใช้เงินได้ทุกบาททุกสตางค์เป็นสิ่งที่มีบันทึกไว้ตลอดเวลาและมันเป็น DeFi ด้วยคือมันไม่มีตัวกลางฉะนั้นมันจะอิสระคล่องตัวในการที่โอนไปโอนมาทั่วโลกอันนี้คือไม่มีใครควบคุมมันได้ในลักษณะที่ว่าการโอนนะครับมันจะคล่องตัวมากแต่มัน tracking ได้นี่คือข้อดีที่รัฐบาลจีนเอามาใช้แต่นี้ก็มีดิจิตอลของบาทด้วยนะครับประเทศไทยก็เป็นประเทศต้นๆที่ของโลกที่ทำนะครับคือการธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนที่ฉลาดนะครับที่รู้ว่าอนาคตไอ้ DeFi หรือไอ้การที่จะมี digital currency เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอันนี้จีนทำแล้วแล้วก็ได้ implement แล้วแล้วก็ได้ทำมาทดลองมาแล้วได้แจกอั่งเปาเป็นหยวนให้ไปใช้แล้วแล้วบังคับให้ใช้ด้วยนะครับร้านต่างๆต้องรับหยวนดิจิตอลนะครับอันนี้คือสิ่งที่นโยบายที่ชัดเจนนะครับคราวนี้เราก็ไปอ่านเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่า30 ปีแผนของรัฐบาลจีนนี่มีอะไรผมก็เข้าใจคำหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเข้าใจก็คือ China Dream นะครับ China Dream คืออะไร Chinese Dream ก็ได้ครับเรียกอย่างนี้ก็ได้ครับจริงๆแล้วผมอยากย้อนกลับไปในอดีตที่ผมเติบโตมากับวัฒนธรรมจีนเนี่ยผมรู้สึกว่าลูกหลานชาวจีนที่เขาเรียกหัวเฉียวนะครับที่อพยพมาจากประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างจะมี ความเข้มข้นในความรักชาติมากผมสังเกตจากคุณพ่อผมนะครับที่มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศจีนแล้วก็มีการพูดถึงประเทศจีนในแง่ดีบ่อยๆนะครับต่อให้ประเทศจีนเลวร้ายยังไงมีคอร์รัปชันมีคนชั่วมีคนทำให้ประเทศล่มจมมีอะไรมากมายเขาก็ยังรักประเทศจีนเขาอยู่นะครับผมก็ยังสงสัยถามเขาหลายครั้งว่าทำไมเขายังรักประเทศจีนอย่างนั้นเขาก็บอกว่าเขาได้ถูกสอนมาในลักษณะของความรักเพื่อนพ้องความรักถิ่นกำเนิดนะฮะความรักครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เขามีจิตวิญญาณของการรักชาติด้วยสังเกตดูในกิจกรรมต่างๆที่มีการรวมกลุ่มของคนชาวจีนเนี่ยก็จะมีการที่จะส่งเสริมความรักชาติกำเนิดนะครับเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาที่เกิดขึ้นกับ China Dream หรือ Chinese Dream เนี่ยคือว่าการถูกรังแกและถูกข่มเหงและถูกดูถูกมาหลายเป็นร้อยปีนะครับซึ่งความกดดันตัวนี้มันเห็นนะฮะว่าคนจีนทั้งหลายนี่ได้รับความกดดันในการเหยียดมากในการเหยียดผิว เหยียดเชื้อชาติหรือการที่ไปอยู่ต่างถิ่นแล้วคนท้องถิ่นก็ไม่ให้การต้อนรับอะไรพวกนี้มันก็เลยมีผลกระทบออกมาในให้เขารวมตัวกันและเขาก็เลยรักชาติกำเนิดของตัวเองมากขึ้นมีส่วนเป็นอย่างยิ่งนะครับยิ่งโยนกดขี่ข่มเหงเท่าไหร่ยิ่งรักกันมากเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เลยเกิดคำว่า Chinese Dream ขึ้นมานะครับซึ่งเป็นนโยบายของสีจิ้นผิงนะครับตัวเนี้ยมันก็เลยทำให้มีนโยบายที่เรียกว่า ต่อมาขึ้นมาอีกนะฮะก็คือนโยบายที่เรียกว่าปฏิรูปเศรษฐกิจโดยที่ต้องมีการเมืองรวมศูนย์อันนี้เป็นนโยบายของสีจิ้นผิงนะครับจริงๆสีจิ้นผิงทำอะไรมากมายนะครับในรอบ8ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวผมตอนท้ายผมจะสรุปให้ฟังแต่จะพูดถึงหลักการเขาก่อนว่าสีจิ้นผิงมีนโยบายตัวหนึ่งที่เรียกว่าให้เอกชนต่อสู้แข่งขันกันเต็มที่แต่รัฐจะแทรกตัวเข้าไปกำกับโดยใช้วิธีหลับตาข้างหนึ่งให้คุณทำไปให้ก้าวหน้าอิสระเสรีเลยเพื่อจะให้มีความก้าวหน้าได้รวดเร็วแข่งขันได้นะครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องทำก็คือกำกับดูแล ให้ประโยชน์สูงสุดตกแก่ประชาชน ตกแก่คนส่วนใหญ่นะครับ การเน้นประสิทธิภาพก็สำคัญนะในการดูแลของประเทศจีน มีคนคนหนึ่งครับที่อยู่เบื้องหลังการความสำเร็จของนโยบายเชิงนโยบายนะครับ คือนายหวังหูหนิงครับ ซึ่งคนเนี้ยเป็นคล้ายๆ professor ในมหาลัย ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับ คนคนนี้อยู่มา 3 สมัย 3 ประธานาธิบดีนะครับ เจียงเจ๋อหมินหูจินเทาสีจิ้นผิงนะครับเขาอยู่มาตลอดนะครับ เป็นคนคนเดียวที่อยู่มาตลอด เขาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการเครดิตบูโรนะครับ ซึ่งดูแลกำกับนโยบายมาตลอด เขาก็เลยก็เป็นคน คล้ายๆสร้างนโยบายขึ้นมานะครับ ไม่ว่าเป็นพวก BRI เรื่อง Common Prosperity นะครับ เรื่อง Chinese Dream อะไรทั้งเนี้ย เขาบอกว่าคนคนนี้เป็นคนก่อสร้าง นโยบายนี้ขึ้นมา เขามีฉายาว่า China Kissinger ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่า นักวิชาการคนแรกในประวัติศาสตร์จีนที่ก้าวขึ้นมาเป็นคณะผู้นำสูงสุด มีแนวความคิดเรียกว่า Neo Authoritarianism คือการเมืองต้องรวมศูนย์เพื่อผลักดันปฏิรูปเศรษฐกิจให้สำเร็จ อันนี้ภาษาอังกฤษอย่าไปสนใจมันนะครับ มันยาว เอาว่ามันเป็นนโยบายที่ ปฏิรูปเศรษฐกิจโดยรัฐบาลเป็นคนกำกับ อันนี้คือนโยบายของนายหวังหูหนิงนะครับ คนนี้อยู่เบื้องหลังแต่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงก็ไม่รู้เพราะอะไร แล้วมันมีคำหนึ่งที่เขาใช้กันบ่อยๆนะครับเขาเรียกว่าเปี้ยนเก๋อ อันนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือการเปลี่ยนแปลงถึงรากถึงโคนเข้มข้น ลึกซึ้ง การปฏิรูปไม่ว่าจะเป็นก้งถงฟู่หยูก็คือการที่จะให้ทุกคนมีความสุขความเจริญร่วมกันนะครับ การชำระล้างการมีอิทธิพลต่อเยาวชน การที่ตะวันตกเข้ามาแทรกซึมในเรื่องวัฒนธรรมฝรั่งอะไรพวกนี้เขาก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของเปี้ยนเก๋อเหมือนกันครับ ซึ่งเป็นนโยบายของจีนนะครับในหวังวูหนิงที่เป็นคนคิดมาเขาพูดอย่างนี้นะครับ นโยบายต่างๆ มันจะต้องออกมาจาก think tank ที่จีนมันมีคณะกรรมการชุดหนึ่งที่เรียกว่า think tank นะครับคลังสมองของจีนในการคิดนโยบายต่างๆฉะนั้นนโยบายของจีนเนี่ยจะมีอะไรที่ค่อนข้างจะทำอย่างต่อเนื่องและยาวนาน และทำจริงทำจังทำแล้วทำอีกทำไม่สำเร็จก็ต้องทำอีก นโยบายเปลี่ยนแปลงแก้ไขยืดหยุ่นนะครับ แล้วมันต่อเนื่องกันมาตลอด ไม่มีการหยุดหย่อน ไม่มีการหยุดพัก มาถึงประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง เพราะว่าเหตุผลก็คือแก้ไขถ้าผิดพลาด ถ้าทำถูกให้เดินด้วยความรวดเร็วและประสิทธิภาพสูงสุด มันเหมือนหัวรถจักรที่วิ่งเร็วมากนะครับ ถ้ามีปัญหาก็หยุดยั้งได้นะฮะหรือวิ่งต่อไปตามสถานีต่างๆที่กำหนดไว้ในนโยบาย 5 ปีของสีจิ้นผิงในอนาคตเนี่ยมันได้กำหนดไว้แล้วนะครับในแผน 5 ปีเนี่ยสังเกตดูเนี่ยปี 2021 นี้มีอะไรมากมายนโยบายมากมายออกมาเลยของสีจิ้นผิงเพราะเหตุผลก็คือว่าปีหน้าปี 2022 เนี่ยมันจะมีการต่ออายุของประธานาธิบดีอีก 5 ปีนะครับฉะนั้น เขาจะต้องทำผลงานให้ประชาชนประจักษ์แล้วก็ เลือกเขามาเป็นประธานาธิบดีครั้งหนึ่งอันนี้สื่อจีนพูดนะครับซึ่งผมก็คิดว่าถ้าใครบอกว่าเผด็จการ จริงๆแล้วเนี่ยผลงานนำครับที่จีนเนี่ยถ้าคุณผลงานไม่ดีคุณต่อไม่ได้หรอกครับมันเหมือนกับการเลือกตั้งที่ไม่ได้เลือกตั้งนะครับเขาไม่ได้เลือกตั้งโดยประชาชนนะครับเขาเลือกตั้งโดยคนที่ ทำงานทั้งหมดนะฮะถ้าผู้นำไม่สามารถไม่ดีก็โดนปลดเหมือนกันนะครับคนข้างล่างเขาก็ยังไม่รับยอมรับเขาก็จะปลดได้เหมือนกันก็จะไม่มีอำนาจฉะนั้นการที่ได้รับฉันทานุมัติเป็นสิ่งสำคัญของการเป็นผู้นำของจีนนะครับไม่ได้ง่ายนะครับที่การจะเป็นผู้นำเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเป็นเผด็จการคุณถือปืนมาแล้วทุกคนต้องเชื่อคุณไม่ใช่การที่เป็นผู้นำของจีนนี่คือคุณจะต้องมีผลงานที่คนเชื่อถือและคุณถึงจะได้ดำเนินการนโยบายต่างๆต่อไปและได้เป็นผู้นำต่อไปอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับในการที่ว่าเราสามารถเลือกคนดีได้โดยระบบของจีนที่เขากำหนดไว้เลือกตั้งโดยไม่ได้เลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยโดยไม่ได้เป็นประชาธิปไตย อันนี้คุณไปศึกษาดีๆผมก็ได้ฟังที่ฝรั่งบางคนวิเคราะห์นะครับบอกว่า democracy ในประเทศจีนมีนะครับแต่มันไม่ได้เป็น democracy แบบฝรั่งและมันไม่ได้เป็น socialist แบบฝรั่งมันคือแบบจีนนะครับการเลือกตั้งการคัดคนมันมีทุกหัวระแหงนะครับต้องให้คนได้รับฉันทานุมัติถึงจะได้เป็นผู้นำได้อันนี้เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ในการพูดต่อไปว่า democracy ในจีนเป็นยังไงนะครับแต่สิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้ก็คือว่าเรื่องนโยบายอีกตัวหนึ่งก็คือ China Data Driven Economy ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการที่จะประสบความสำเร็จในการทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองเนี่ย ต่อไปนี้ต้องใช้ Data เป็นหลัก Big Data เป็นสิ่งสำคัญซึ่งเราก็ได้คุยกันเมื่อคลิปผ่านๆมานะครับว่าจีนได้ผลักดันเรื่องนโยบายเรื่องไฮเทคอย่างมากเช่นการสร้างชิปควอนตัมที่เป็นคาร์บอนนะครับอันนี้ร้อนๆสดๆร้อนๆนะครับจิ๋วจางควอนตัมคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่เขาใช้ลักษณะที่ว่าเป็นแสงโฟตอนนะฮะสามารถคำนวณได้มากกว่าคอมพิวเตอร์รุ่นล่าสุดปัจจุบันนี้ถึงล้านล้านล้านเท่าคืออะไรที่มันเคยทำเมื่อสมัยก่อน30ปีเดี๋ยวนี้เหลือ1มิลลิวินาทีเขาเปรียบเทียบอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งก็ไม่รู้จะคำนวณยังไงถูกอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของระบบการจัดการในประเทศจีนว่าเขาสถาบันวิจัยเขาเนี่ยได้รับเงินทุนมหาศาลในการที่แสนล้านหยวนอย่างเงี้ยคุณเอาเงินไปใช้เลยเอานักวิจัยไปเลย 10,000 คนไปทำให้สำเร็จผมเห็นเครื่องเขาในมีตัวอย่างนะครับเครื่องจิ๋วจางเนี่ยมันแปลกประหลาดมากนะครับดูหน้าตามันแล้วยังคิดว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องนิยายวิทยาศาสตร์ชัดๆเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นล่าสุดเนี่ยมันไม่ใช่ชิปคอมพิวเตอร์ครับมันไม่ใช่ไมโครโปรเซสเซอร์ครับไม่ใช่ดิจิตอลครับมันเป็นแสงวิ่งไปวิ่งมาตามหลอดไฟต่างๆผมดูแล้วมันน่าจะเป็นนิยายวิทยาศาสตร์มากกว่านะไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยประหลาดมหัศจรรย์มากแล้วมันไม่ใช่ควอนตัมแบบที่ใช้ในประเทศตะวันตกนะครับเป็นควอนตัมที่เรียกว่าโฟตอนแบบจีนนะครับอันนี้เราทำความเข้าใจมันไม่ได้หรอกเรารู้แต่ว่ามันก็คือแบบนี้แหละพื้นฐาน basic เขาไปวิจัยมาแล้วแล้วก็มันก็คำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่ามันสามารถทำได้จริงในลักษณะของประสิทธิภาพสูงมากสูงจนไม่รู้จะสูงยังไงนะครับมันมหัศจรรย์ครับล้านล้านล้าน3ล้านนะครับเท่าของปัจจุบันไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่จีนให้ความสำคัญกับ Data Driven นะครับ AI ตอนนี้ผู้พิพากษา AI รายแรกของโลกที่จีนมีโฆษกก็คือพิธีกรอะไรพวกนี้เป็น AI รายแรกของประเทศจีนอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เขา ดำเนินการนโยบายกำลังทำกันไปนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับ pain point ของคนในสังคมจีนเรื่องเกี่ยวกับเยาวชนซึ่งตอนนี้เยาวชนจีนค่อนข้างจะเหลวแหลกลงไปเยอะต้องเข้าใจนะครับรุ่นใหม่เป็นฮ่องเต้น้อยนะครับเป็นลูกคนเดียวฉะนั้นทุกคนร่วมกันเอาใจนะครับก็ต้องแก้ไขปัญหานี้ให้ได้เยาวชนจีนเป็นเยาวชนที่มี spoil สูงมากนะฮะอย่างที่เคยคุยคลิปไม่ฟังนะฮะ spoil เด็กเยอะเลยครับเพราะว่าปู่ย่าตายายนะฮะพ่อแม่6คนนะครับคอยดูแลคนคนเดียวให้ฮ่องเต้น้อยฉะนั้นเด็กจีนก็เลยได้เรียนพิเศษหนักเป็นพิเศษเรียนพิเศษเรียนติวเตอร์มอมเมาโดยอินฟลูเอนเซอร์ดารานะครับค่านิยมคนจีนบ้าแบรนด์หรูนะครับค่านิยมคนจีนกินทิ้งกินขว้างค่านิยมในการเล่นเกมดูหนังฝรั่งตำราฝรั่งครูฝรั่งอะไรพวกนี้เป็นการกวาดล้างครั้งใหญ่นะครับการแก้ปัญหาของประเทศจีนในตอนนี้ก็คือว่าพยายามสกัดกั้นสิ่งที่เรียกว่าเป็นพิษเป็นภัยต่อเยาวชนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดาราการเรียนพิเศษพวกนี้การหล่อหลอมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ให้หลงไหลในวัฒนธรรมตะวันตกการช่วยคนตัวเล็กตัวน้อยไม่ให้ผูกขาดในการค้านะครับอย่างเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยของจีนเนี่ยเขาต้องการส่งเสริมนะครับฉะนั้นถ้าใครเป็นนักศึกษาแล้วจะกลับไปบ้านเกิดเขาจะมีเงินทุนให้ครับคนละ 100,000 หยวนในการออกไปทำเกษตรกรรมแบบสมัยใหม่นะครับอันนี้เป็นนโยบายที่ดีมากเกษตรกรรุ่นใหม่กลับไปทำธุรกิจในถิ่นกำเนิดของตัวเองนะครับแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวนะครับใครมีเมียน้อยใครนอกใจภรรยาเนี่ย social credit เขาก็ยังมีการตรวจสอบนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการคอร์รัปชันครับอันนี้ลึกซึ้งถึงขนาดนั้นคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เป็นกังวลอย่างมากในเรื่องของเยาวชนนะฮะฉะนั้นสิ่งที่สีจิ้นผิงออกนโยบายมานี่ก็คือโฟกัสไปที่เยาวชนเลยมันจะได้ใจคนส่วนใหญ่เป็นอย่างมากอันนี้การเดินเกมของสีจิ้นผิงเนี่ยฮะซับซ้อนซ่อนเงื่อนยังไงเพราะว่าตั้งแต่สีจิ้นผิงเข้ามาดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2012 เนี่ยเขาเข้ามาเลยเขาก็สร้าง Chinese Dream ขึ้นมาก่อนให้คนจีนฝักใฝ่สิ่งที่เรียกว่าฝันของเขานะฮะคือการที่จะมีชีวิตมาตรฐานเดียวกับตะวันตกอันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งมาตรฐานไว้ประกาศความฝันของจีนนะครับแล้วก็มีการปราบคอร์รัปชันอย่างหนักใน4ปีที่ 2013 ถึง 2017 ได้จับประชาชนที่คอร์รัปชันเนี่ยหรือราชการที่คอร์รัปชันเนี่ยประมาณ1ล้านคนนะครับแล้วก็ได้เคสมาเป็นแสนเคสนะครับและเขาก็ได้ทำสำเร็จนะครับเป็นที่ชื่นชมนะครับว่าคอร์รัปชันประเทศจีนก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าไม่หมดไปหรอกครับมันก็ดีขึ้นนั่นเอง BRI นะครับฟู่ซิงการฟื้นฟูชาติแผนการของเขาการเชื่อมต่อโลกทั้งโลกทั้งใบให้เป็นตลาดของจีนนะครับ BRI คือการ Belt and Road Initiative นะครับมันคือการที่จะทำให้ตลาดจีนเนี่ยกว้างขวางโดยเส้นสิ่งที่เขาต้องทำคือ1เส้นทางคมนาคมไม่ว่าจะเป็นทางใต้ทางเหนือทางบกเราไม่พูดถึงนะครับเราเคยพูดถึงเรื่องเส้นทางสายไหมแล้วแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเส้นทางที่สำคัญที่เป็นหัวใจหลักที่ทำให้เกิดแกนหลักในการที่เป็น BRI นี่คือเส้นทางรถไฟฮานอยผิงเสียงเจิ้งโจวอู่ฮั่นอุรุมุชีคาซัคสถานรัสเซียเบลารุสโปแลนด์และก็เบลเยียมอันนี้มันพาทั้งยูเรเซียเข้าไปเลยเขาเริ่มต้นจากฮานอยนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดที่เบลเยียมอันนี้คือสิ่งที่ ดูภาพแผนที่นะครับเป็นสิ่งที่สำเร็จไปแล้วนะฮะกำหนดในแผนคือการขนส่งสินค้าต่างๆข้ามเอเชียไปยุโรปเหตุผลที่เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรเพราะว่าประเทศจีนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับมีฝั่งทะเลฝั่งเดียวนะครับฉะนั้นการโดนปิดล้อมโดยสหรัฐนี่ง่ายมากเขาก็เลยต้องทำการให้มีเส้นทาง คมนาคม2เส้นทางนะครับเพื่อป้องกันการปิดล้อมโดยเฉพาะฝั่งพม่ากับฝั่งเอเชียกลางตอนนี้เขาได้เปิดเส้นทางไปหมดแล้วฉะนั้นคิดว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับในการต่อสู้กับการปิดล้อมของอเมริกันได้ไปเปิดเผยตรงๆเลยนะครับว่าเฮ้ยผมจะปิดล้อมคุณ เนี่ยไอ้เส้นทางปิดล้อมเนี่ยคุณดูในแผนที่นะครับเกาหลีญี่ปุ่นโอกินาวาริวกิวนะครับโอกินาวาเสร็จแล้วก็มาที่ไต้หวันแล้วก็มาที่ฟิลิปปินส์แล้วก็มาที่อินโดนีเซียสิงคโปร์อันนี้คือเส้นทางปิดล้อมที่สหรัฐขีดไว้นะครับในการปิดล้อมจีนจีนก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับพวกนี้แล้วครับตอนนี้เขาก็ไปทำยุทธการใหม่คือเรียกว่ายุทธการสร้อยไข่มุกสร้อยไข่มุกคืออะไรคือการที่จะต่อสู้กับไอ้ปักหมุดปิดล้อมจีนของสหรัฐนี่แหละเขาก็ไปสร้างท่าเรือไว้ที่ศรีหนุวิลนะครับที่เขมรนะครับแล้วไปสร้างท่าเรือไว้ที่ศรีลังกานะครับแล้วไปสร้างท่าเรือไว้ที่ปากีสถานนะครับแล้วไปสร้างท่าเรือไว้ที่จิบูติคือการออกเส้นทางนี้เพื่อฝ่าไปทางมหาสมุทรอินเดียออกจากการปิดล้อมของสหรัฐนะครับทะเลจีนใต้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จะสู้กับสหรัฐตรงนั้นเพราะว่าตอนนี้จีนยึดทะเลจีนใต้ไปแล้วนะฮะเพื่อจะเป็นยุทธศาสตร์ในการสำคัญในการต่อสู้กับการปิดล้อมของสหรัฐนั้นสงครามจะระเบิดมี2แห่งไต้หวันกับทะเลจีนใต้เท่านั้นเองถ้าสหรัฐมาปิดกั้นจีนที่ทะเลจีนใต้เมื่อไหร่สงครามระเบิดเมื่อนั้นอันนี้คือสิ่งที่จีนรู้ว่ายังไงก็หลีกทีไม่พ้นนะครับการที่จะต่อสู้กับสหรัฐคราวนี้กับการที่สหรัฐกับจีนมีความขัดแย้งกันเนี่ยสิ่งสำคัญตอนนี้คือว่านโยบายของสหรัฐเนี่ยต้องการอะไรนโยบายสหรัฐเนี่ยต้องการอย่างเดียวนะครับต้องการจะให้จีนเป็นที่2สหรัฐเป็นที่1โดยหลักการก็คือว่าต่อสู้กันทั้ง2อย่างครับ1 trade war 2 tech war 2อย่างนี้เป็นหัวหอกในการต่อสู้กันซึ่งตอนนี้ trade war ก็รู้อยู่แล้วเนี่ยก็ฟาดฟันกันไปหลายยกแล้วก็ไม่มีใครได้มีแต่คนเสียนะครับ tech war ตอนนี้สหรัฐก็เริ่มเสียเปรียบเยอะมากเพราะว่าตอนนี้จีนเริ่มเปลี่ยนนโยบาย decoupling นะครับคือแยกทุกอย่างออกจากกันไม่ผูกพันสหรัฐไม่พึ่งเทคโนโลยีสหรัฐไม่พึ่งตลาดสหรัฐไม่สนใจการท่องเที่ยวจากสหรัฐไม่เอาจากสหรัฐสักอย่างโซเชียลมีเดียนะฮะแอปพลิเคชันสินค้าพวกชิปพวกนี้ไม่เอาจากสหรัฐเลยนโยบายพึ่งตัวเองนะครับฉะนั้นสหรัฐเดินเกมอย่างเงี้ยมันทำให้เขาสหรัฐเองนั่นแหละเสียหายเพราะว่าสหรัฐจะขาดตลาดสำคัญของเป้าไปอีกหน่อยจีนก็ยังไม่ซื้อของสหรัฐตอนนี้ล่าสุดก็คือเลิกซื้อโบอิ้งนะครับมีคำสั่งมาเลยห้ามซื้อโบอิ้งอันนี้คือสิ่งที่สหรัฐไม่รู้ฉลาดหรือโง่นะครับไม่รู้จะสร้างศัตรูไปทำไมแทนที่จะได้ขายของก็ไม่ได้ขายแต่สหรัฐก็ยังยืนยันสิ่งที่เขามีเจตจำนงว่าจะปิดล้อมจีนทำไมไม่ไปเปลี่ยนนโยบายใหม่เป็นการค้าขายกันจีนไปแล้วก็ร่วมมือกันพัฒนาโลกนี้ให้รุ่งเรืองก็คือนิสัยของคนสหรัฐเองนะครับที่ชอบเกเรชอบเป็นใหญ่นะครับชอบกดขี่คนอื่นนะครับลืมไปว่าถ้าเรามาร่วมมือกันสร้างสรรค์กันสันติภาพแล้วก็สร้างสรรค์การค้าขึ้นมาโลกก็จะเจริญนะครับไม่ใช่ว่ามานั่งฟาดฟันแข่งขันแล้วเอาคนอื่นให้กดให้ลงเป็นข้าทาสบริวารตัวเองตัวเองให้เป็นผู้นำอย่างเดียวอันนี้เป็นทัศนคติที่แย่มากนะครับของคนที่เรียกคาวบอยอเมริกันนะครับรู้จักแต่กดขี่ข่มเหงคนอื่นเขาไม่รู้จักคำว่าร่วมมืออันนี้คือสิ่งที่จีนต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อสู้กับสหรัฐผมไม่ได้อวยสหรัฐและไม่ได้อวยจีนนะครับผมเห็นภาพมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือท่านที่ดูแล้วรู้สึกว่าภาพที่คุณเห็นเนี่ยจีนเป็นคนชั่ว ลุกลานสหรัฐคุณลองบอกให้ผมฟังเนี่ยเขาลุกลานสหรัฐตรงไหนครับผมยังไม่เห็นความลุกลานของสหรัฐเลยที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือว่าทำอย่างไรให้โลกเนี่ยมันสงบโดยการที่สหรัฐหยุดเสียหยุดคุกคามเสียแล้วมาร่วมมือกันเสียก็จะประสบความสำเร็จนะครับสงครามเย็นยุคใหม่เนี่ย New Cold War ที่เกิดขึ้นเนี่ยจีนจะไม่ยอมฝรั่งอีกต่อไปเราจะฟื้นฟูคำว่าฟู่ซิงคือรักชาติขึ้นมาให้ได้การที่ให้คนจีนร่วมมือกันเนี่ยทำ China Dream เนี่ย Chinese Dream เนี่ยจงหัวเมืองเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากการที่สหรัฐนั่นแหละเป็นตัวการสหรัฐนั่นแหละเป็นคนปลุกกระแสนี้ขึ้นมาก็ไปทำตัวให้มันแบบเหมือนกับว่ากูเป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้วจะลุยคนอื่นเขาตลอดเวลาคนที่เขาอยู่ในประเทศเขาก็ต่อสู้ใช่ไหมมันก็เลยเป็นการปลุกปั่นให้คนจีนทั้งประเทศเนี่ยรวมตัวกันต่อสู้เพื่อเอาชนะสหรัฐให้ได้สาเหตุมันก็เกิดจากตัวสหรัฐเองแหละคิดอะไรก็ไม่รู้คิดว่าจะเอาชนะเขาด้วยกำลังแต่ลืมไปว่าตอนสมัยใหม่นี้มันไม่มีการใช้กำลังเหมือนสมัยก่อนแล้วไอ้นุกหรือนิวเคลียร์ใครๆก็มีแล้วนะไม่ใช่เขามีคนเดียวดังนั้นการถล่มกันมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมา Cold War รุ่นใหม่เนี่ยสงครามเย็นยุคใหม่เนี่ยมันมีการแข่งขันทางด้าน strategy มากมายยกตัวอย่างเช่นมันเริ่มที่阿拉斯ก้า meeting นะครับสองฝ่ายมาเจรจากันแล้วเกิดอะไรขึ้นมา เกิดการด่าทอขึ้นมาขนาดใหญ่มันก็เลยเป็นเริ่มการเริ่มต้นกับ Cold War รุ่นใหม่ซึ่งตอนนี้เราก็มองเห็นแล้วนะครับว่ามันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเขาเรียกว่า Cold War รุ่นใหม่นะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนโยบายของสีจิ้นผิงที่มีต่อสหรัฐที่มีต่อโลกนะครับและที่มีต่อตัวเองก็คงจะพัฒนาต่อไปวันนี้เราก็ขอเป็นว่าสรุปนโยบายจีนซับซ้อนซ่อนเงื่อนสีจิ้นผิงเพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ